เริ่มแล้วนะครับ ยกแรกเจริญเกียรติชออัจฉริยะ กับก้องโนนทองพอหลักบุญโอ้ค่ายใหญ่ด้วยกันทั้งคู่นะครับในพิกัดน้ำหนักหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ เจริญเกียรติเป็นมวยที่ชกสนุกนะครับแล้วก็ผ่านสายตาแฟนมวยมาหลายครั้งแล้วนะครับพยายามขยับเข้าหาตั้งแต่ยกแรกเลยครับ
ใกล้ๆครับยกแรกไม่ต้องห่างกันมากครับ อยู่ใกล้ๆคิดอะไรแล้วมันออกแล้วถึงเลยครับไม่ต้องสืบไม่ต้องขยับครับ นี่ครับขยับจะเตะไม่เตะครับเปลี่ยนเป็นถีบครับทางด้านของก้องนนทอง เจริญเกียรติแข้งซ้ายครับตีหน้าทักทายไปก่อนแล้วครับ ถีบยอดอกไปทีครับเจริญเกียรติ เตะ พับล่างเอาคืนครับก้องโนนทองไม่ยอมกันแล้วครับ โดนทักทาย กันแบบเจ็บๆครับเหน็บกันแบบแรงๆก็ต้องมีเอาคืนกันแล้วครับยกแรกอ่ะทีไปครับเจริญเกียรติโดนตวัดแข้งซ้ายครับก้องนนทองหมายเด็ดหัวแล้วครับแต่ว่าแหมมันเบาไปนิดครับแล้วก็ยืนห่างไปหน่อยครับนี่ครับเอาคืนเหมือนกันครับเจริญเกียรติ
ซ้ายกับขวานะครับไม่มีใครยอมใครแน่คู่นี้โอ้โหดูลายสัก ถือว่า เก๋าเกมใช้ได้นะครับ
สีสวยสดใส
ก้องโนนทองใช่ครับ เจริญเกียรติก็เดินขยับเข้าหาเป็นมวยแข็งแรงนะครับ อาวุธนี่ออกได้ต่อเนื่องตลอดทั้งหมัดโอ้
โอ ย้
ยทีเดียวเลยครับก้านคอ
โอ้โห ต้องนับครับโอ้โห
อ่า โอ้โหนี่นะครับพอพูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะครับตวัดทีเดียว
อือหือ เต็มแข้งเต็มข้อเอาครับ
หล่น หล่นให้กรรมการนับแปดไปแล้วนะครับมาดูว่าจะเช็คบินได้หรือเปล่านะครับในยกที่สองในยกแรกนะครับพยายามจะเบียดเข้าหา
โอ้โห เวลามีแล้วครับบังลีแบบนี้ครับได้ลุ้นได้เสียวครับ นาทีเสร็จๆโอ้ยศอกขวาของก้องนนทองครับแม่พลาดไปแล้วครับลืมไปก่อนครับมาว่ากันใหม่ครับตรงนี้ยังพอมีเวลาครับ
ก้องนนทองก็เริ่มจะฟื้นนะครับดูว่าฟื้นเร็วนะครับคงจะซ้อมเตรียมตัวมาดีด้วยโดนเข้าไปนี่โดนแรงนะครับลูกนี้ตอนนี้ฟื้นแล้วเริ่มจะเอาคืนนะครับต้องพยายามเบียดมีหมัดมีศอกเข้ามาจะเอาคืนให้ได้ดูได้หรือไม่ได้นะดูนะครับไม่มีตกใจด้วยครับเจริญเกียรติ
ดูครับต้องชมครับก้องนนทองครับโดนเต็มเต็มแข้งครับร่วงลงไปก้นจำเบ้าแต่ว่าดูครับฟื้นแล้วครับ แสดงให้เห็นถึงการเตรียมตัวการฟิตซ้อมที่ดีแล้วครับร่างกายนี่ดีมากครับมาขึ้นมา รวดเร็วก็เอาพยายามจะย้ำครับเจริญเกียรติก้องนนทองบอกรู้ทันแล้วครับเมื่อกี้พลาดไปนิดเดียว
เรียกว่ามือซ้ายนี่ตกไม่ได้เลยนะครับหมายมั่นปั้นมืออยู่โอ้เจาะล่างด้วยนะครับ ล่างล่างเผลอแป๊บเดียวนี่ขึ้นบนนับแปดเลยนะครับมาดูว่าก็ตอนนี้จะผ่อนเกมกันไปหน่อยนะครับอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของยกแรกนะครับ ขยับเข้าหาก้องโนนทองเจริญเกียรติได้นับไปแล้วก็ไม่รีบร้อนนะครับมีลูกถีบที่คอยรบกวนเอาไว้ ดูนะครับว่า จะเอาคืนอย่างไรยกต่อๆไปนี่เชื่อว่าเกมนับแปดไป ยกนี้ก้องโนนทองนี่ออกมาเดินเร็วขึ้นนะครับเบียดเข้าหาทันทีเลยเพราะว่าโดนนับแปดไปแล้วเข้าไปพยายามจะปั้มในดูตีเอาจะเร่งได้ไม่ได้จะผ่านไม่ผ่านนะครับจะตีตื้นได้หรือเปล่าเพราะโดนนับไปแล้วนะครับยกนี้ออกมาล็อกสวยนะครับ ตีไม่ถนัดนี่กรรมการต้องแยกก่อน มาดูกันนะครับยกนี้ เรียกว่าเปิดเกมตั้งแต่ต้นยกสองโอ้มีศอกมาด้วยเจริญเกียรติมีแข้งขวาคอยสกัดเอาไว้ครับ ดูนะครับเกมการชกก็ยังถือว่า ช่วงนี้นี่ ก้องโนนทองต้องเอาคืนเจริญเกียรติไม่รีบร้อนแล้วนะครับได้นับแปดตุนเอาไว้แล้วแต่ว่ามีโต้ประมาทไม่ได้นะครับโอ้มีศอกเหมือนกันก้องโนนทอง เบียดเข้าไปย้ำเข้าไปนี่นะครับมาอีกแล้วครับศอกเอาดูว่าจะมั่นอกมั่นใจสภาพร่างกายก็น่าจะฟื้นเต็มที่แล้วครับตอนนี้
โอ้โหเลือดมาแล้วครับเลือดสดๆเลือดของจริงครับมา ทางด้านของก้องนนทองนี่เปิดแผลได้แล้วครับอ้าวมาดูครับเจริญเกียรติจะตกใจไหมพยายามจะย้ำศอกเข้าไปครับทางด้านก้องนนทองโอ้โหดูครับเจริญเกียรติศอกคืนแล้วครับ เปิดแผลผมใช่ไหม ให้ผมได้เปิดแผลคืนบ้างครับเจริญเกียรติไม่ได้พูดครับบังลีพูดเอง
เรียกว่าไปถอยตั้งรับนะครับเจริญเกียรติปล่อยให้ดูครับโอ้โหก้องนนทองเบียดเข้ามานี่ศอกงัดเข้าไปนี่ โอ้โหเลือดนี่เยอะนะครับเลือดทะลักออกมาเลยนะครับเอาแล้วครับกรรมการต้องหยุดให้แพทย์สนามนี่ดูก่อนครับ
เอาแล้วครับ เลือด โอ้โหเลือดขึ้นหน้าครับ
นายแพทย์จีรศักดิ์บุปผาชาตินะครับคุณหมอจีรศักดิ์ของเรานี่ไม่สนแล้วครับขึ้นไปดูบาดแผลดูว่าแตกที่กลางหน้าผากเลยครับ ไหวไม่ไหวนะครับดูนะครับ โอ้แต่แผลนี่ใช้ได้นะครับอนุญาตให้ชกต่อนะครับเอามาดูกันนะครับเดือดเลือดพล่านแน่ครับมวยคู่นี้
โอ้โหใจแข็งจริงๆครับคุณหมอครับคุณหมอบอกไม่ใช่แผลผมครับคุณอยากจะชกต่อผมให้ชกแน่นอนโอ้ยโอ้ยยังไงครับนับแล้วก็เรียบร้อยเลยครับเหลือเชื่ออีกแล้วครับคนโดนนับพลิกกลับมาชนะน็อกครับโอ้โห
โอ้โหเรียกว่าจังหวะเดินเข้าไปนี่โดนบวกครับทีเดียวเลยเรียบร้อยเลยแต่ก่อนด้วยนะครับไม่รู้ว่าเลือดเข้าตาหรือเปล่านะครับไม่ทันเห็นหรือเปล่าโดนบวกเข้าไปหมัดนี้นี่เต็มจริงๆเดี๋ยวเรามีภาพช้าให้ดูกันอีกครั้งครับ
โอ้โหนี่แหละครับนี่คือผลงานของเพชรยินดีครับก้องนนทองครับพลิกเหลือเชื่อเอาชนะน็อกครับ
โอ้โหยกแรกนี่โดนก้านคอหล่นไปก่อนเอานะครับมาดูภาพช้าๆนี่ครับจังหวะจะเบียดเข้าไป เอาดูนะครับจะโดนอะไร โอ้ยัง ดูมุมนี้นะครับ น่าจะเป็นศอกนะครับโอ้โดนบวกศอก หล่นเลยแตกด้วยนะครับเอาคืนได้ นี่นะครับโอ้โห เรียกว่ายกแรกนั้นโดนนับแปดไป ยกนี้มาบวกศอกน็อกเลย